แกงเห็ดครับจะเห็ดยังบ่อยาก
เฮ็ดนางฟ้า
เครื่องกับบ่ครบหรอกพี่น้องเพราะว่า หาใส่ทำทำหาได้ อะ เพราะอะไรครับเพราะว่า องค์ประกอบในการแกงกะ ใส่บักพริก ใส่อันนี้นะเครื่องมันนะ เอาพี่น้องมา แซ่บครับหิวข้าว กินยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย